สอบสวนเนาะต้องสอบสวนอ่นี้ไ่ได้่ง่องเบียงานก็ไม่นองเอว่ายังดนว่สีสามเลสนี่เรียบร้อยแล้วเเรียบร้อย สาบายดีสาบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะเบิดสุขสุขคนมาว่าอยู่ภายในประเทศือวาต่างประเทศเนาะอ่าดุวเอชซีทุกทุกท่านที่เข้ามาบ่งมาชมคลิปบ่าวสีพองเนาะอ่าบ่าวสีพองกะยินดีเขา้าสู่ซ่องบ่าวสีพองชาแน,นลเนาะอ่าเมื่อนี้บ่าวสีพองกะยชิได้มาอัปเดตน้องพัดเพิินาเป็นยังไงแลเฮากชิมาโตเติมทางเฮือนน้องเพิินเนาะแต่ว่า ห้อกะจีไปทักทายสบายดีเพล่นนำกันเนาะแล้วหลังจากนั้นเฮากะเจเพื่อนเห็นแอมต่อเติมเพื่อนให้เน้องให้มันชิดชิ่นในมือนีเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่ะเฮางกะไปทักทายสบายดีเพล่นนำกันเนาะพ่อพี่น้องอ่าก่อนอื่นก่อนสิไปทักทายสบายดีเพลินเฮางกะขอฝากเนะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามบ่าวสีพองเนาะอ่าบ่าวสีพองชาแนลเนี่ยพ่อพี่น้องเลยกดไลค์กดแชร์น้ำแล้วกดสติ๊กเกอร์น้ำเนาะอะไปทักทายสบายดีเพลินน้ำกันพ่อพี่น้องเลย ไปกันสบายดีน้องพัดสบายดีอ่าสบายดีเลยเดยแต่มาฮอดมาถึงนเรื่น้องพัดดินน้องพัดอันนี้ทั้งทีมงานเฮอว์ดกับไดมาร์กกับผู้ก่าโดยอ่าสบายดีนะเนี่ยวันนี้เฮาวชิมาอัปติเรื่องน้องพัดเดินในช่วงนั้นนะคือว่าน้องพัดอยากเบียกเไหมอยากเบียกเทียวเกียร์ขับไปเรียบร้อยบอลูกเดี๋ยวนี้แมเรยนได้แต่ถึแต่ว่าทั้งแบบอันเกียร์ขับลำจอดลำจ้างกะเขับคนขึ้นชิลได้บนระเบิดไว้จังใดเนาะยัง่ ไปยังไปเยอะยังไปอยอะมันผ่ากระต่ายไปซื้อมาเรียบร้อยเฉพาะลูกแม่อ๋อไปซื้อมือใดซื้อเมื่อวานนี้ไปซื้อตะแลงเอ้ยยานเวลาไปแม่ก็เลยนั่นแหละทางทีมงานเฮาว่าสิมาเฮ็ดกะมันมาจังได๋กับพวพ่อน้องพัดเลยเพิ่นมาอยู่เฮือนเนาะเพิ่นมาอยู่เฮือนเพิ่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้างจังซั่นนีแต่ว่าเฮาก็เป็นโชคดีแน่นึงแหละได้เพิ่นว่าเฮาก็อยากให้มันเล็วเลยใหญ่เพื่อนท่านได้เลยมาเจาะมื้อนั้นมื้อนี้อยู่มาพ่อเพื่อมเห็น พอดีพุน้องเพูนพอดีเลยนนอกเราเรื่อยแล้วั้งนั้นผมซื้อมาซีผ่นเนาะงวดนี้ซื้อมาตะผ่นฟองเพนฟองเพนชื้อมาเรื่อยๆทีมงานเราไปชี้ดดมาเห็ดมันเรียบร้อยไปที่นอเนาะเพราะว่าบางทานกับเชไดเบึงว่าโอ้ลุงใหญ่อันได้เห็ดเคลือนให้น้องพอดีบ่วเร่ข้างๆก็ค้าอยู่ใช่ไหมว่าทางเฮาเห็ดช่วงนั้นกับภาคตาดบ่พอพ่ยวันนี้ได้ฟองอื่นมาไายกันแต่มันบ่วเร่เนาะเพราะว่าก มันเป็นเพราะอย่างพี่น้องก็เพราะว่าน้องพัดเราบราางราเยูเราปยูรนาะเรา่เนาะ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 เนา่นาะเนาะเนานาะเนาะเนะเนาะนาะเนาะเนาะเนานาะนาะเพาะนาเนาะเนาะเนานาะาเน่เนาาะนะนาะเนเนาะนาเาเาาเาาน้าาบ น้องมีโทรศัพท์เนาะก็เลยเขาอยากโทรหาเพิ่นกะบหาย่นอยู่กับโบได้เห็นนะน่องกับไปทำมาหากินแตมื่อได้บไปก็คือโบได้เนาะก็คือว่าไปจากการท้าก็เลยว่าข้างๆกับฆ่าเมียนโดยไอ้มื่อนี่เนี่ยเขาขม้าพ่อพอดีโดยแต่แต่ละมือเขากัมาจอบชิ้นมือแต่ว่ามันบุพเพพจนเนาะเขาก็เลยแบบเห็นอย่างกับโได้มีโทรศัพท์มันอาจจะง่ายกว่านี้น้องรื้อบอกโทรศัพท์น้องไปแปลงมาแล้วได้แล้วหมอเปลีโทรศัพท์แล้ว นี่วันนี้เขากับสิติต่อกันง่ายอยู่วันนี้เนาะมีเพชรมีอะไรมีงานดินเพชรอยู่เลยว่ะเดี๋ยวเอาเทาเสียเอาไว้เดี๋ยวลูกเสียเอาไว้เดี๋ยวติดต่อกันมีอย่างกงีเนาะเพราะว่าดูมาแต่ละเชือกับบเห็นนอกพัดก็เลยว่าเมื่อบเห็นแล้วกับเมื่อนะเพราะว่าทางเขาก็อย่าคิดเล็วน้อเดี๋ยววันนี้ก็เขามาพ่อแล้วพี่น้องเนาะก็คือว่าเมื่อนี้เข้าซีไ้มันเสล็จเดี๋ยวเสล็ดพี่น้องเนาะโดี๋ยวเดี๋ยวงานของเขาพี่น้องเนาะ ะทั้งพ่อคนก็ได้มอบหมายให้ทางทีงานเฮาในเฮ็ดแต่มันเสร็จสิ้นเะแต่เฮาม้าแต่เบื้องหลังหันกลบาว่านองพัดเพื่อนปวยยูเฮาก็เลยเฮ็ดอย่างบ่ได้ของเพื่อนเพื่อนปวยยูแต่มื้อนี้เฮาก็มาพอแล้วทางนอกก็ได้ชื่อผักกาตัดมันไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะบอกปินอย่างพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาก็สิได้ลงมือเฮ็ดให้มันแล้วเนาะเมาหนี้เพื่อนเขาของเฮียนมาหำวันยังวันยังเหรอโอ้เก่งเก่งเกเนาะวันจันทร์นี่จังใจเสี่ยอันตราย ได้จ mm ่งเงินเสือชื่อให่งย่าเพื่อนลักจังก uh, ่เพื่อนชักยู่ Angel> ่าเสือนักเรียนจัง like น so ่ะยังว่ได้ใส่คนเกลียเออมันใหม่ใส่ของเาเองก่อนเออมันยังใหม่อยู่ไม่นกิบเมียนอยู่เพอใช่ของเก่าเป็นก้อนอ่าพยายามถ่อใส่ของเก่าไปก้อนใส่น้ำเนื้อ ในบ้านไผมสักก่านี่เอสักไวแล้วก็ได้มานั่งใกลแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าทางเฮือนน้องพัดเพิ่นกะเจ้าปิดตูเนาะหน่อยเสียงคืๆเลยขออนุญาตออกมาทางนี้เนาะหนยมานั่งอยู่บริเวณใกล้เฮือนเพิ่นน่ะเนาะโดๆๆเจ้าๆอาเฮากเฮ็ดเฮือนเฮ็ดตอกเฮือนเพิ่นกินเนาะแต่ว่าเข้ามามื้อนี้ก็ได้เข้ามาเฮ็ดเฮือนนอเพิ่น้เรียบร้อยยพัเนาะ แล้วเป็นที่เรียบร้อยส okay. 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 ันเนาะเฮากะโอเคเฮากัดีใจเนาะโดยเฮากัดีแต่ว่าเมื่อก่อนเฮามาเนี่ยป้บ่พพ์บ่น้องเพิ่นอยากเฮ็ดให่เมล้วกะกับ่แล้วเถื่อเนาะเพราะว่าน้องเรากับ่อยู่เฮือนหาเกี่ยวเขาเกลียวน้ำเนาะหาเงินหาคำ่าซั่นจ้าเอียงน้องเนาะคนเล้่หลายแล้วบ่พอซั่นึ่ง หน้ามันนี่กะเดยพ่อทีเรียบร้อยก็คืออันพิเศษในกะคือเฮากะน่องผัดเป็นกะเอาโทรศัพท์ไปชมเรียลเดียวร้อนโทรศัพท์เนาะไรดินโทรศัพท์แล้วเนาะกระดีใจน้ำเฮากะจะได้เอาเพชรน่องไปน้ำเวลาเฮาวอยางติดต่อน่องมาเนาะโดนเฮาการจิตธรมน้องว่าไอ้น้องแปลงโทรศัพท์น่ะอ่าบัสเท่าไรเนาะสามแสนสามแสนโอ้่นได้เปลี่ยนอย่างนี้ห้เนาะเพิ่นบอกอยู่บ่เปลี่ยนหน้าจอ เปลี่ยนแค่หน่อยจอซื้อใช้ได้เป็นปกติเลยปกติใจน้ำที่น้องรอเพราะว่าเขาก็บชิได้ติดต่อกันง่ายขึ้นเลยเแล้วมากนเขากับเพิ่นทั้งน้องเพิ่นก็โทรศัพท์ตายแล้วบ่มีเงินสองเงินแปลงเนาะอ่าวันนี้เพิ่นแปลงได้บ่อยแต่มาเข้ามาลงหน้าวกับชิดได้โทรหาน้องคือชิด้เจอเพิ่นเนาะเพราะว่าน้องปกคอยู่เลยอันก่อนนั้นอันเขานี่ มาแต่ละเทือเขาเสียงนั oh. ่งยังไงเนี่ยบางมือกับเจอน้องบางมือกับโบเจอร์นะเนาะส่วนส่วนลายก็สีโบเจอร์บเจอรมเนี่ยก็เป็นไป้หมากินจ้ะเนาะจ้าคือว่าครอบครัวเพิ่นกับเทพเพิ่นเป็นสาวรักเลยนะก็เลยไม่ค่อยอยู่เนาะโดยเป็นเังนไงหมอน้ำน้อยเรื่อยลินโทรศัพท์บ่อยากได้บ่บ่อยากลินน้ำบ่ลินบ่เป็นบ่ลินเยอะแต่แซทบกับเจ้าไงเป็นลินเด้อ เรียนใช่ไอไปยังไงใช่ไหมนี่ไอเพิ่นไปยังไไปเล่นไปเล่นแล้เมื่อกี้นี่เพิ่นอยู่โอ้เพิ่นลิกหายถือว่าอ่าน้องเตี้ยกับยู่เพื่อนเนาะอ๋อถือว่าความหนาความตามันนี่ยู่ครบมาหน่อเนาะแต่แต่เห็นผู้หนึ่งหน้าคือเจ้าหนุ่มไฟหน่ะเอื่อยเพิ่นว่าโอ้เอืาเป็นะมือบุญเอิ่อยเป็นเจียมยามแม่นซื่ออย่างนี้เอื่อยอยงเนาะซื่อพรอซื่อพรบ่เพิ่น คนทางเขาคัวไปอยู่้านัวกันเนาเเอื้อยนแท้ๆนี่บอแม่เอื้อยนะคบจังวน้องพรอเยน้องพรน้องพัดเนอะเตี้ยน้องพรนเออเ้ยผู้นี้คือว่าเอื้ยผู้ติดกับน้องในบ่อหรือเ่าแม่ผู้เอ้ยเตี้ยแล้วก็ผู้เอ้ยพรแล้วจังนอ้นกเป็นน้องของเอ้ยเตี้ยเนยเป็นน้องของเอ้ยเตี้ยอีกเเอ้ยเตี้ยเป็นกะเป็นคนน้อย เนาะแล้วก็สุข tin ยัยมุอีซั่นะเฮากะได้เห็นหลายช่องเนาะสายบุญเพิ่นทั้งช่องสามุกดาแน่แล้วก็สาวสาบุญเนาะโยเว่าสานวลเพิ่นสวแล้วก็สาวแก้วมาลอันสาวแก้วพร้อมเนาะแล้วก็เพิ่นถ่ายทํากเพิ่นได้บอกข่าวดีทางนออยู่บ่เนาะมีบ่มีเรื่องอยู่บ่่สิมาทางต่าง โอ้เพิ่นบอกไว้เนาะแต่ว่าตอนปัจจุบันนี้เพิ่นก็ยังยากเบียกอยู่ยังเบียกยังเฮ็ดให้เห็นนาอยู่เนาะยังบ่ได้เขอได้หน้าก็เพิ่นก็ยังบ่มีโอกาสได้มาแต่ก็เพิ่นได้แต่ว่าเพิ่นก็ได้มาบอกข่าวๆของน้องบ่แโบโอ้โดยมาหาเมื่อบุญบ้านน้องก็อยู่อยู่แล้ว่ายู่โอ้ยังไดงดีใจบ่ดีใจจะเพิ่นว่าสิมาทางส่างไงโอ้มีทางส่างนีด แม่เโบราณยังข่าววิ่งคนมาโดยโดยโดยคนมาแจ้งข่าวให้ผู้ก่อนคนบ่อยโอ้ถ้าว่าเมือ่อใดที่ว่าที่ได้มีเงนมาการมาทางสองทางสามบางเถ้อก็ آ, อาจสะมาอัปเดตอีกทีนหนึ่งเนาะว่าเป็นเมง่อใดมีอ่ามาผู้ใหญ่นนมาจากทางใดเนาะบ่าง่ายกับเอามาแสดงครอบชีดีใจน้ำเนาะแม่น่าจะดีใจน้ำหาเอากา เฮาได้กะเฮาได้ข่าวมาซอยน้องเบื้องต้นแล้วส่วนหนึ่งโดยโดยเฮากาสิมาให้ถึงที่สุดบริษัทชเนาะโดยแล้วก็มีผู้ใหญ่ผู้หนึ่ง่านหนึ่งเนาะที่ว่าาคอมเมนต์มาทางช่องวันสิพพองเนี่ยเพิ่นว่าอ่าอนวานสิพพองเอ้ยให้ไปถ่ายทำทางน้องเพิ่นเรื่อยๆเนือเพื่อให้ผู้ใหญ่ผู้รักผู้ใหญ่มองเห็นอ่ามองเห็นของทางน้องนะทางชีวิตของน้องแบบว่าทุกอย่างลำบากแต่ทางเพิ่นนี่ก็สงสารน้องหลายแต่ว่าเพิ่นก็อยากให้ผู้รักผู้ใหญ่เห็นหลายๆคนเนี่ยถือว่าอยาก ช่วยห็นน่องนะทุกกะถ้าเขากลับมาอัปเดตเรื่องกะถือว่าจุดนั่นเขากลับถือว่าเพ็ดมาสำเร็จอยังไงเพราะว่าแรงแรงแรงถือวาเขากับน้ำเขากลับนำส่งอื่นเขามาน้ำโดยเนาะจุดรลักกะเขากลับได้เข้ามาเปิดคิดนอกแต่เขากลับดีใจที่ว่าเขาได้ช่วยน้องมันในช่วงนี้ที่ว่าช่วยในส่วนหนึ่งแล้วเนาะโดยก็คือเห็นกันอะไรนาอพี่น้องเนาะทางทีมงานเขากลับได้มาเอ็มผ่าเฮื่อนห้ยน้อง ส่วนหนึ่งแล้วแล้วไปทีเรียบร้อยมือนนี่น้องวาโดยทางทีมงานทามาจัครบโดยเฮากับได้ฟังรังนะกัเฮากับเทียวมาอยู่แต่ว่าน้องคนกับเบยูเกี่ยวเข่าที่ว่าตอนน้องเฮ็ดเมื่อกี้นี่กนะเพราะว่าทั้งนั้นเพื่อนเพิ่นใกล้เพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเขาก็เลยแบบบมเดทไทยเนาะโดยเดี๋ยวเฮาก็จะไปถ่ายให้เบิ่งเนาะโดยเพราะว่าคือว่าได้ยินเสียงเพลงก็หยุดแล้วเดี๋ยวเฮากัสีได้เข้าไปถ่ายทั้งบริเวณกับน้องที่เฮ็ดเนาะ โดยว่ามันสุกเบบะเรียบร้อยก็โดยคือว่าเขาก็ได้ข่าวมาเห็นเรียกงานที่บุนมอบไม้ให้เนาะ้าได้สำเร็จสิทธิ์แล้วเนาะถ้าว่ามีทั้งกุหลักผุยใหญยทั้งซองอื่นจะข่ามาสมบช่วยเหลือทางน้องเนาะรือว่าติดต่อมาแต่ละซองกับทั้งเขาหรือว่าทั้งซองอื่นก็ยินดีเป็นสะพานบุญให้เนาะโดยทางน้องมันก็จะขาด หลายอย่างกดเส้นผมมี่น้องนไยโดยเพื่อทีใหผู้รับผู้ใหญ่เห็นหลายช่องอยู่โดยกดไลค์กดแชร์เผยแพร่กันไปผมพี่ปนอนอยโดยเว่าทางนอกเพิ่มก็ยังขาดหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ตรงน้าผนยังบ่มีอะไรตรงน้าได้น้ามีแต่ไฟน้ำเนาะเโดยทางนอกเราขายหมดเลยยังหลายอย่างอยู่เนาะหลายอย่าง กะมันทำความดีไปน้องๆเนาะเดี๋ยวเอาทำความดีแล้วความดีก็ชีมาอุ้มซูเขาแล้วก็มาตอบแทนเขาที่เขาทำความดีไปเนาะก็คือที่เห็นกันนี่างนี้หรองเนาะเาพอคนได้ซอยมาจำนวนหนึ่งแล้วแล้วก็กลายเป็นมีข่าวดีในเร็วๆนี้อีกเพื่อจะคิดว่าซอยน่องอีกเนาะก็คือว่าพออย่างก็พอว่าความดีน่องที่สั่งมาเนาะข่าก็อยากให้น้องทำดีตลอดตลอดไปเนาะ นอะอะอ่าอาเนี่ยพอสมควรกันว่าอายุสิบเจ็ดสิบแปดปีในเลี้ยงน้องน่องเรื่อยๆอีกจามด้ชีวิตเนาะเด้ที่เป็นเลี้ยงมาใจหน้อยจนใหญ่พอมันพี่น้องเลยเด้อแต่เ่าเป็นพอสมควรอ่าเขากัสิ่ถามทั้งงานเรียกงานอันปัจจุบันพ่อเนาะพ่อเมื่อนี้ไม่ได้ไปใส่เม่เนาะเมื่อวานไม่ได้ไปเอาไม่ได้ไปทั้งไหนเนาะหาอยู่หากินกับเมื่อวานไม่ได้ไปเลยพักพรนะ สะก่อนสะก่อนนะครับฝ่ายหลายมื้อแต่มื้อวานนี่คือว่ายังไปเกี่ยวข้าวบ่ะมาณแม่นไปเกี่ยวข้าวรับจ้าำกับพอดีแม่บุญพึ่นมาว่าในก็มาตอนสิบโมงเนี่ยโอ้คนทุกแล้วไปเป็นน้ำเอื้อยไปน้ำไปแล้วก็อยู่บ้านโน่บ้านสิเวลัยหลดกน้ำมันหมืนย่างมาตั้งแต่บ้านสิเวลัยเงินก็ไม่ได้ถือไปไปเกี่ยวอยู่พุ่มบ่แม่นหลดข้าวมาเอาไปได้สาวสาวเร่มตั้งแต่หางมงกลัวเออเสือไปหอดูเด็ก จะไป,ปะเพลียเจ้บอกหลายคนในคนในบ้านเศร้าไปอบอกัน่นน้องเตี้ยเนี่ยเพื่อเตเี้ยไม่ได้ไปบอกคนไม่ได้ไปในปปอ้านแต่ว่าจะไปเพลียวแต่ว่าคนทั้งบ้านก็ไปหลายคนอยู่นะนเนาะคือว่ามื่อไงทางเอื้อยของน้องเนี่ยเพื่อน,นไปหาน้ำไม้ผมเพื่อนไปหาน้ำไม้อยู่ดงเพื่อนเอามาหายใจทงบอกไปหามาหรือว่ามาจะบอกเพื่อนชิชัยทงก็จะเ,เอื้อยให้น้องให้น้องเพื่อนเพื่อนชิเมื่อบานได้มื่อ แต่นกินอยู่บ้านเพื่อนอ๋เตี้ยเพิ่นไปหาน้ำไม้มาให้น้องเพื่นน้องเพื่อน่ลจินอยู่บ้านของของพัวเพิ่นเนาะโอ้ยดยังไงกับของฝากองต้นเยกางเกิดเนาะหน่อยเนยยจากดนๆนะเพิ่นมาเทนึงเนาะอ๋อวันนี้กับเพื่นมการมาในเฮดบุญเฮ้ชินแล้ว จังสั้นเขากาบัวบ้าลายใหญ่ห่างเนาะเขาก็จิได้ไปทางเฮือนนอกเพราะวฟื้นปิดเพลงแล้วนะเขาก็จไปจับอัปเดตแถวเฮือนนอกเพราะว่าจะแลี้ยวซิดแล้วเขากาชียินดีกับนอกเป็นทีเรียบร้อยนะเนาะเพราะว่าเขากางานทีเพิ่ม้อมไม้แห่เขากาชิได้เห็ดสำเร็จเฉดเฉดแล้วเนาะเขาก็จะไปจับอัปเดตทางเฮือนนอกเนาะอ่ะไปไปเลยนะโดยโดยโดยอะสำหรับคลิปนี้เนาะย ข้าก็ขอจบลงกับน้องเลยชิบนีิเนาะเนยขอข้าก็สิไปอัปเดตเพื่อนน้องต่างหากพี่น้องเนาะเจ้าว่าทางอเมริกาวกะในโอเล่ลงกับน้องเพื่อนหูเรื่องหูลาพอสมควรแล้วน้องก็ดีใจนลยว่าน้องเนาะใช่ว่าเพื่อนเนี่ยไปสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วทางลุงทีมงานเฮาีวกะที่มาบอกพ่อเนาะวันนี้ก็ได้มาเห็ุสำเร็จสิทธิ์เนี่ยก็คือว่างานที่พ่อเปินมอบหมายให้ลุงไงลุงไงก็ได้พาทีมงานมาเห็ุเป็นที่เรียบร้อยเหตุสิทธิ์เนาะ พี่เหมืนกนอนหนอนนาโมาบอพอนอนเป็นคที่สองของบาท้าเองันนี้เนาะแต่ว่าลุงใหญ่ในไลท์คิไลคแล้วพอลุงใหญ่มาหานอกประจำเนาะยอะเัาเข้ากับผมมีอยังหลาจนรับคลิปนี้ข้าวขาวาสบายดีสบายดีเนาะสบายดีอกสิทธของเพื่นเนาะเากรย่าติดนะเขากระสิดมารีวิวน้ำหลังเอนเย่าเเาหไปเรียบรอยแล้วเนาะ ก็คือตั้งเฮือนหนองพัดที่ว่าบ่าวศรีพงได้เห็ดไปแ้นะ่เนาะอ่านี่เนาะอ่าทาั้งอาทั้งขางนี่เฮาก็ได้ตอกไปเรียบร้อยความพี่น้องเลยเรียบร้อยเนะาะจ้็คือประมาณนี้เนาะความพี่นอ้องอ่าโอเคบอคอามพี่นอนะ้องเนาะตังเฮาเห็ดไปก็โอเคบอกะมาอ่าทักทายบอกกันหนเะด้อควาพี่นอนะ้องเนาะอ่า ตัวนี้เมื่อก่อนนี่เขาก็เห็ดในฝั่งนี้แล้วเนาะหลังจากนั้นมื่อนี้เขาก็ได้มาโตเติมทางนี้โดยทางนี้แผ่นหนึ่งเนาะตัวเติมเรียบร้อยยังแต่ประตูเนาะประตูยังหมมีอ่าเขาจะโตเติมทางนี้แล้วก็ข้างนี้เนาะทางนี้ที่ว่าเขาโตเติบไปมื่อนี้แล้วก็อัดทวนทางนั้นเนาะวนวนหัน เดี๋ยวๆๆเดี๋ยวฮะคลิปนี้เฮากะสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะพบกันเนาะเนาะอ่าขอบมุกขอบใจเนาะ FC ทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมคลิปบ่าวสีพอกเนาะแต่ต้นจนจบก็ขอมุกขอบใจหลายๆอ่าเนาะเฮากะสิขอลาคลิปเพียงเท่านี้เนาะขอกล่าวคําว่าสบายดีสบายดีพอพี่น้องเนาะฮักแพงเบิดสู่สู่คนเด้อ